อ่ะทุกคนวันนี้เรามาทำตามเม้นคนที่เขาบอกว่า พี่ สอน พี่ไปสอนฟาร์มสัตว์อ่ะเราไปทำตามคนนี้กันเขาพิมพ์มาเดี๋ยวเรากดเข้าเลย เอาด่านเดิมเลยด่านเดิมที่เราทำเซเว่นหรือ เด็กบ้ามันมาอีกแล้วทุกคน นี่ วันนี้ไม่ค่อยมีเสียงพากย์ตลกเลย เพราะวันนี้ไม่ได้แคสตอนเย็นไง เดี๋ยว เราขอไปหาทำเลก่อนเดี๋ยวต้องหยุดไว้ก่อน มา เริ่มแล้วนะ นี่ เราเริ่มทำเสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวเราหาของก่อน เดี๋ยวเราหาของก่อนนะ เอาเป็น หินเกลือ เอาเป็นแบบนี้อ่ะ วางแทนที่กระจก แล้วต้องมีประตูด้วยเวลาจะเข้าฟาร์มสัตว์ไง ในฟรีคลาสสิกไมโอ แบบนี้เลย ต้องมีน้ำด้วย เอาน้ำมาทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเอามาก็นะ วันนี้ไม่มีเสียงภาพตลกนะ เพราะขี้เกียจ ตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาก่อนนะเว้ย นี่มาเร็ว วันนี้เราต้องมาทำทางเข้า นะ ตอนนี้อุ้ย ตัวนี้ไม่มีเสียงภาพตลกแหละมาเราทำทางเข้าก่อน มาทางเข้าทางเข้าคืออะไรวะ เราอีกแล้ว นี่อ่ะแบบนี้เป็นเหล็กเดี๋ยวไม่งั้นลาวาด้านหลังมันจะเผา นี่คือทางเข้าต้องมีบัตรก่อน จะเข้าได้บัตรประชาชน เชิญทุกอย่างนะ แล้วเราจะเอาอันนั้นแทนที่กระจกทำไมวะต้องใช้กระจกนี่หว่าไม่ต้องใช้หรอกช่างมัน นี่ปึ๊บปึ๊บแบบนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราขอสร้างให้รวดเร็วเลย คลิปจะยาวหน่อยนะครั้งเนี้ย ยาวมากๆเลยแหละเฮ้ย ปึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บ นี่ ปึ๊บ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 แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แหละ
เสียงซัก
ทางเข้า
ได้ยินเสียงเครื่องซักผ้า
ได้ยินเสียงเลย
เครื่องซักผ้าเลย
ปึ๊บปึ๊บอย่าลืมใส่ไฟด้วยปึ๊บ
มีบันโด
ปึ๊บใส่ไฟปักท็อตเรียกว่าท็อตไม่ใช่ไฟ ในมาค้ามันเรียกว่า
บันโด
ปึ๊บปึ๊บ นี่คือทางเราต้องผ่านทางนี้เข้าไปก่อนถึงเราจะเข้าไปได้นะใช่ไหม เดี๋ยว นี่เพิ่มความเท่ ปึ้งปึ้ง นี่ไอ้ที่กราฟจังหวะ เข้าไม่ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว พื้นอ๋อพื้นทำแล้ว นี่แบบนี้เลยทางเข้าต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนไม่งั้นจะเข้าไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ทำพื้นหรอกให้เดินสำรวจนี่อันแรกเราจะทำเป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่เป็นกรงของไก่ เห็นไหมก็คง นี่ฟาร์มไก่ของเราก็จะเป็น ก็ต้องใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าไก่เราต้องมีเยอะๆไงเวลาเราหิวอะไรก็มาเชือดไก่กินเอา มาเป็นไก่ KFC ไปเลย เออใช่ใช่ เมื่อกี้เราเอาเด็กบ้าจุ่มลงไปในหัวชักโครกแล้วมันจะได้เห็นไหมไม่เห็นเสียงแล้วแหละเห็นไหม สงสัย Skibidi นะอยากเอามันออกมาแล้ว นี่ เมื่อกี้เสียงวัวร้อง ทางเข้าจะมีสองอันนะ ปึ๊บ แบบนี้ทางเข้า แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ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  ทำมาตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ให้ไก่กินนงกินน้ำกินหีเห็ด อันนี้ไก่กินน้ำได้ตรงนี้แหละ ไก่กินน้ำได้สอง น้ำวางไว้ให้ก่อนนะตรงนี้แหละ ไก่สามารถกินนงกินน้ำได้เยอะแยะ นะเฮ้ยทำด้านหลังด้วยจะได้กินไก่ กินไก่ <laughs> กินไก่ด้วยถึง นี่แบบนี้แหละ แล้วก็วางไก่เลย ตึ๊บตึ๊บ มาวางแบบ ไก่1 2 3 4 5มี5ตัวต้องครบคู่ดิ1 2 1 2 3 4เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 6 6คน6ตัว โอเคแบบนี้แหละ นี่ เสร็จแล้ว1ฟาร์ม ถัดมา จะเป็น ฟาร์มวัว เดี๋ยวเป็นวัวนี่คือ ของวัว เฮ้ยแม่หนูไปตบเลยอิสลาม เดี๋ยว อิสลามเดี๋ยวไปขังแม่งเลย
แล้วนี่คืออะไร
ไม่รู้ ชึบนี่
ไหนจะ
ปึ๊บแบบนี้แหละ
นี่ ทำน้ำมาคือ
ระวังโอ้ไก่ตัวเล็กด้วย เฉือนแม่ง เชือดนี่ อร่อยเลย เฮ้ยตอนนี้ใกล้มือแล้วขอไปนอนก่อนนะ นี่ มา แล้วก็สร้างเสร็จแล้วนี่คือฟาร์มวัวของเรา มาเรามาหาไข่ของวัวก่อนเห็นไหมทุกคน วันนี้ไม่มีเสียงภาคตลกหรอกนะเพราะเราขี้เกียจอะ นี่คือวัวเรารู้ จะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6มีตัวเล็กด้วยตัวเล็ก นี่ ออกไปดิแม่ง ไปกินน้ำได้ตรงนี้ อันนี้แหละเอาไปเล่นน้ำได้อร่อยอร่อยเฮ้ยน้ำอร่อยอร่อยคืออะไรวะ อร่อยอร่อย หันมา เป็นอะไรอ่ะ หันมาเป็นฝั่งนี้บ้างนะทุกคน เดี๋ยว แบบนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้แหละ นี่ทุกคน นี่ ประมาณนี้แหละเราจะทำคอกสัตว์แบบไม่เท่ากันนะ อันนี้จะไม่เท่ากันนะไหนใหญ่อันไหนเล็กไม่เท่ากันนะ เพราะเราขี้เกียจทำให้มันเท่ากันอ่ะ ขี้เกียจวะ นี่แหละนี่ไง อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นของแกะโอเคไหมทุกคนเราต้องใช้เร็วๆแล้ว มันจะยาวนานเกินไปแล้ว ตึ๊บตึ๊บแบบนี้แหละใส่น้ำไปด้วย นี่ต่อไป นี่ปุ๊บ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 นะไม่ใช่วางน้ำผิดช่างแม่งเลย อิดน้ำเลย ทุกคน มาเรามาหาไข่ของ
เราควายสบายดีจัง
แกะกันนะทุกคน
หรอก ยังเป็นควาย เราควายสบายดีจังหรอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายเลย
ไหนเมื่อกี้เห็นมีคนตอบกันอยู่เลย แม่อุ้ย ไม่มีสีใหม่ด้วยตัวสีอะไรไม่รู้แหละ มาเลยเรามาทำต่อ ไอ้แกะตัวนี้มันเดี๋ยวว่าเอาเชือดแม่งเลย เชือดในโรงไก่ อันนี้จะเป็นสุนัข
ไหน
หมา เดี๋ยวนะหมามันจะกินแกะไม่ใช่หรอ ไม่ได้การต้องทำคอกให้มันสูงๆหน่อย หมาสุนัขอะมันจะกินแกะ กับกินสุนัขจิ้งจอก ทำไงดีอะทุกคน ช่วย แกะนี่ออกไปนี่แม่ง น่ารำคาญว่ะเดี๋ยวแม่งจบ
ตุกกี้
ตบแม่งเลย
ตุกกี้ค่ะ
นี่ เบี่ยงเบนความสนใจ สูงอะไรขนาดนี้วะ
ไม่มีอะไรบ้างอะ
ประมาณนี้แหละ มา
เจ๊ควายต้องให้อาหารอะไร มันไม่ใช่วัวนี่
ไม่ต้องให้อาหารหรอกเดี๋ยวมันก็แพร่พันธุ์กันเอง
ไม่เจ๊หนูเจอลูกของวัวแล้ว
เย้ดีใจเดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาก่อนนะแบะ นี่ คนมา เราทำเสร็จแล้ว นี่ไงทุกคน เอา นี่มานี่จะเป็น งงนี่เห็นไหมไม่เห็นแกะมันไม่ดุร้าย มันมี5ตัวเป็นแก๊งเลย ทุกคนเชื่อไหมถ้าเรา ทุกคนเชื่อไหมถ้าผมอะ ทุบกระจกบล็อกนี้เมื่อไหร่อะหมามันจะงงงงงงทันที ยึบอ่ะไม่งงเว้ย เราต้องทำให้มันเชื่อง
มันยืนห้องแล้ว
เราต้องทำให้มันเชื่องเราก่อนนะทุกคน
เชื่อเหืองเชื่องเชื้อเสือ
เชื่องอ่ะเชื่อง ไหน เอา นี่เชื่องแล้ว เอาอันนี้ครั้งเดียวตัวสุดท้าย เอาครั้งเดียวไม่ใช่อันนี้ตัวสุดท้าย ท้ายสุดด้วย เฮ้ยตัวนี้กินเยอะชิบหายอ่ะ กินที่อะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
ควายสบายดีจัง
อ่ะแน่นตามสบายได้เลยเจ้าพวกหมา
ชิบหายแล้ว หายแล้ว
เฮ้ยทำไมหมามันตามเราอ่ะเนี่ยมันรวมมาตรงเนี้ย
สงสัยมันจะกินวัวมั้ง
เนี่ยมันเดินตามเกล
ไม่คิดว่า
อ๋อของเกลถือกระดูกอยู่
มันชอบกินกระดูกเจ๊
เกลไม่ตามเกลไหม ทำไมตามอ่ะ
มันอยาก อ๋อมันมาสะบัดตัวไง ไม่คิดว่ามันจะให้
ถ้าเกล ถ้าเรากระเด็นออกล่ะ ไหนมันก็ยังอยู่นี่หว่า เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆ
เจ๊สงสัยมันจะกระโดดสูงได้มั้ง
อ้าวมันตามวะแม่ ให้มันนั่งแล้ว นั่ง มาตรงนั้น หมาตามไหมเนี่ยมาตามตรงนี้ตรงนี้ ตา นักทุกตัวเลยเคแบบนี้แหละทุกคน มาทำฟาร์มต่อแล้ว อันนี้ฟาร์มสุนัขจิ้งจอก อุ้ยเนี่ยอันนี้หมาไม่ชอบแกะ และหมาก็ไม่ชอบสุนัขจิ้งจอก ไม่ชอบเยอะมากเลยนะเรารู้เท่านี้เพราะว่าปกติเราเห็นหมาทำร้ายสุนัขจิ้งจอกไม่รู้เป็นอะไร มันสงสัยมันอิจฉาไงว่าสุนัขจิ้งจอกคนสวย แต่กูรักหมากว่าสุนัขจิ้งจอกเว้ย ทุกคนเลี้ยงหมามากี่ปีแล้วหรือว่าทุกคนเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆมากี่ปีแล้วผมเลี้ยงหมามา8 ปีแล้วทุกคนแต่ตอนนี้หมาบ้านผมตายแล้ว เสียใจมากเลยนะทุกคน
เจ๊ไหนหมา
น่ะ นี่ไงหมาอยู่ฝั่งนี้แก
เจ๊
ต้องถามนี้
ไหนหมา หมูอยู่ไหนเนาะ
โอ้ย เอาสุนัขจิ้งจอกแล้วค่อยเอาหมูก่อน
นี่คืออะไรนี่คือหมูใช่ไหม
สุนัขจิ้งจอกอันนี้
อ๋อนี่คือหมู หมูชอบแครอท
ปึ๊บปึ๊บ เอ้า
หนึ่งสอง
ทำไมมันเป็นปลา เดี๋ยวทำไมมันเป็นปลาวะ อะไรน่ะแล่ไหนสุนัขจิ้งจอกจริงๆ
สุนัขจิ้งจอกสีส้ม
ก็นี่ไง
สงสัย นี่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่อย่ามั่วดิ
อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ ไม่ใช่
หนูจำได้เต็มเลย
ไอ้ยวย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ตายมันเป็นหมูพริกลินอ่ะ
ไม่ใช่มันคือหมูมอนสเตอร์
มันเป็นหมูพริกดิน
เจ๊เนี่ยหนูเจอแล้วเมื่อกี้ไข่ สุนัขจิ้งจอก
เนี่ยอันนี้เปล่าเนี่ยอันนี้หรือเปล่า ลอง
ปังปังปัง
นี่ไง เฮ้ยไปไหน นี่ตีทีเดียวขอนอนก่อนนะในเกมโอ้โห
เป็นบ้าแล้ว
นอนอยู่แล้วทุกคน
คุณพี่คนนี้เคยเป็นบ้า แล้วเขาได้รับประวัติมาแล้ว
นี่ภาคตลกแล้วภาคตลกแล้วตอนนี้เราภาคตลกนี่ไงดึ๊บตึ๊บ
หนูจะทำฟาร์มถึงเช้า
มีอยู่4 ตัว นี่น้ำ กินน้ำได้
เจ๊จำได้ไหม
เดี๋ยวเฮ้ยสุนัขจิ้งจอกยืนได้ด้วยน้องน่ารักมาก
ไหน
เมื่อกี้สุนัขจิ้งจอกน้องยืนอ่ะ
เขาเป็น หมาสุนัขจิ้งจอกสายพันธุ์หนึ่ง
เดี๋ยวทุกคน ผมจะวางเบอร์รี่ไว้เพราะสุนัขจิ้งจอกมันต้องใช้เบอร์รี่ด้วยไม่ใช่เหรอเนี่ยเบอร์รี่แบบเนี้ย ทุกคน เนี่ยสุนัขจิ้งจอกมันต้องมีแบบนี้นี่ เฮ้ยจิ้งจอกเดินตามอ่ะ ไปทุกคน จิ้งจอก อุ้ยน้องรักเราด้วย น้องรักเรา น้องรักเรา น้องมีแฟนกันแล้วน้องสัมพันธ์กันแล้วอุ้ย
เห็นไหม
น่ารักมาก ปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บเต็มเลยพออุ้ยน้องน่ารักมากเลยได้ต้อง6ตัวนี่เนี่ยตัวเล็กอุ้ยน้องน่ารัก อุ้ยน้องน่ารักมากเฮ้ยน้องตัวน่ารักน่ารักอุ้ยน้อง เฮ้ยต้องน้องยืนด้วยอ่ะน้องหายืนแล้วอ่ะเฮียยืนดีแม่ง
นางเขาเมื่อยมั้ง
น้องน่ารักมาก น่ารักมากน่ารักกว่าตัวอื่นอีก แต่หมาน่ารักกว่าผมชอบหมามากกว่า ทำไมเป็นหมูอุดอุด
ดัง
โอดดีโอดโอดโอดดีโอดโอด
บุย
มันจะเป็นยา มันเป็นยาที่อะไรล่ะ ขัง creeper ออกมา ไอ้เหี้ยไปนู่นเลยมันไปชิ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 สัตว์
เจ๊ก็ต้องเอาแมวเป็นยามสิ เผื่อ creeper มามั้ง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยมีหมูตัวเล็กด้วย ให้ยักษ์เหมือนกัน
จะมุดตามนี้ใช่ไหม
น้องจะเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
น้องเดี๋ยวน้องเดินผ่านน้ำแบบน้องไม่จมน้ำ <gasps> อะไรวะเนี่ย
น้องวิ่งเร็ว
น้องวิ่งมาไม่เสร็จ
น้องมีพลังเทพเจ้า
เออ creeper แกจะไม่เป็นพ่วนพ่านแถวๆนี้เพราะฉันจะเลี้ยงแมว
เอ้ย
ดูนะจะมีแมว เดี๋ยวแกต้องสร้างอย่างนี้
แล้วเจ๊ทำไมไม่เอาแมวเป็นยามอ่ะ
ไม่แก
แก่ใครแก่
ไม่รู้
ใครพูดก่อนใครพูด
ไอ้แก่ไง
ใครพูดก็เป็นอันนั้นสิใครพูดก็เป็นสิ
เมื่อกี้ กาฟิวไง
เอ๊ะ
กาฟิวพูดแบบเล่นเกมคนเดียวแล้วก็พูดไง
เราสงสัยถ่ายคลิปแล้วก็พูด
<laughs> ทุกคนคลิปมันยาวมากแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพมาตอนที่เราทำเสร็จเลยนะทุกคน นะทุกคนตอนนี้ เราสร้างเสร็จแล้วนะทุกคน ไปดูกัน เดี๋ยวเราพาเดินดูทุกคนนะ ไปเลย วันนี้เราแนะนำเลย นำเสนอ ฟาร์มไก่ ฟาร์มแกะ นี่คือฟาร์มหมา ฟาร์มสุนัข และนี่คือฟาร์มวัว ฟาร์มแมว แมว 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 และนี่คือฟาร์มสุนัขจิ้งจอก ฟาร์มหมู อุ้ย หมูกระเด็นออกจากคอก หมูกระเด็นออกจากคอก ช่วยด้วย ช่วยข้อยแน่ อ่ะ ทุกคน มาแล้ว นี่นะจะเป็นฟาร์มหมู ฟาร์มกระต่าย ฟาร์มวัว วัวเห็ด อันนี้ฟาร์มนา อันนี้ฟาร์ม ฟาร์มสุดท้ายก็คือ ฟาร์มหมีแพนด้า หมีแพนด้า นะทุกคน นี่คือฟาร์มทั้งหมดของเราที่มีนะทุกคน นี่ทุกคน บินรอบให้ดูเลย บุน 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 แต่งสวยทุกคน จบคลิปครับ ขอนำเสนอเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกคน บาย ยูวา